สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Blue Streak อย่างนี้ต้องปล้น หนังเปิดเรื่องมาที่สามจอมโจรมหาปลัยครับในตอนนี้พวกเขาทั้งสามคนก็กำลังหาทางเพื่อจะเข้าไปปล้นเพชรกันอยู่นะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าทีมงานตรงเนี้ยพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นมืออาชีพกันเอามากๆไมค์กับเอ็ดดี้เนี่ยจะเป็นคนลงไปเอาเพชรส่วนดีคอนจะเป็นคนคอยคุมอุปกรณ์สื่อสารทุกอย่างพร้อมกับเป็นคนดูต้นทางเอาไว้ให้อีกด้วยคือถ้ามีอะไรที่ผิดปกติเนี่ยดีคอนเขาจะเป็นคนรายงานทุกคนเองนะครับและคนสุดท้ายของทีมเนี่ยก็คือทาลี่ครับซึ่งไอ้ทาลี่เนี่ยมันก็ไม่ได้มีหน้าที่อะไรมากมายหรอกนะก็แค่เป็นคนขับรถรอพาเพื่อนๆหลบหนีหลังจากที่ปล้นเพชรออกมาได้แล้วนั่นเองและพอไมค์กับเอ็ดดี้เข้ามาในตัวของธนาคารแล้วพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ทำการปล้นเพชรกันในทันทีเลยทางด้านทาลี่ที่กำลังนั่งรอทุกคนในรถอยู่นั้นอยู่ๆทางตำรวจสายตรวจเนี่ยพวกเขาก็ดันผ่านมาพอดีครับและพอเอ็ดดี้เห็นว่าไมค์คุมทุกอย่างคนเดียวเอาไว้ได้แล้วเอ็ดดี้เนี่ยเขาก็ได้ขอไมค์ขึ้นไปรอข้างบนนะครับและพอเอ็ดดี้ขึ้นมาข้างบนได้แล้วเนี่ยนะครับไอ้ดีคอนตัวแสบคนเนี้ยมันก็ได้ทำการหักหลังเพื่อนๆโดยการฆ่าเอ็ดดี้ทิ้งไปอย่างเลือดเย็นเลยทีเดียวคือไอ้ดีคอนเนี่ยมันก็กะจะฮุบเพชรเอาไว้คนเดียวนั่นแหละครับดีคอนเนี่ยเขาก็เลยจำเป็นต้องฆ่าทุกคนทิ้งอะนะและแล้วความซวยเนี่ยมันก็บังเกิดขึ้นจนได้ครับเพราะว่าร่างของเอ็ดดี้เนี่ยมันก็ดันตกลงมาโดนรถของตำรวจเข้าเต็มๆเลยและพอไมโลแกนชิงเพชรมาได้แล้วไอ้ดีคอนตัวแสบเนี่ยมันก็ได้วอบอกไมในทันทีเลยนะว่าพวกตำรวจถุงดำในตอนเนี้ยพวกมันได้พากันแห่กันมาแล้วรีบหนีออกมาเร็วเข้าไมและพอไมจัดการกับยามคนนี้ได้แล้วไมเนี่ยเขาก็ได้ใช้โอกาสตรงนี้หลบหนีขึ้นไปข้างบนอย่างรวดเร็วเลยซึ่งก็แน่นอนครับว่าพอไมหลบหนีขึ้นมาข้างบนตัวตึกได้แล้วเนี่ยนะครับไอ้ดีคอนตัวแสบเนี่ยมันก็ได้ใช้ปืนขู่เอาเพชรจากไมมาในทันทีเลยนะไมเนี่ยก็แบบไม่มีทางเลือกครับไมเนี่ยเขาจึงยอมให้เพชรกับไอ้ดีคอนไปแต่พอดีคอนหนีมาที่ตึกฝั่งตรงข้ามและรู้ว่าสิ่งที่ตนได้มานั้นไม่ใช่เพชรเม็ดโตแล้วดีคอนเนี่ยเขาก็ถึงกับปี๊ดแตกขึ้นมาในทันทีเลยทางด้านไมเองที่กำลังจะโดนตำรวจสอยตูดเอาในตอนนี้ไมเนี่ยเขาก็ได้หลบหนีตำรวจลงมาที่ตึกฝั่งตรงข้ามด้วยเช่นกันและพอไอ้ดีคอนมองลงมาเห็นไมนอนสลบอยู่เข้าดีคอนเนี่ยเขาก็ได้วิ่งลงมาหาไมในทันทีครับแต่ว่าดีคอนเนี่ยเขาก็ต้องคว้าน้ำเหลวครับเพราะว่าไมโลแกนในตอนเนี้ยเขาก็ได้หายตัวหลบหนีออกไปแล้วและพอทางตำรวจพากันบุกเข้ามาในตัวตึกตรงนี้นี่นะครับดีคอนที่เห็นท่าไม่ดีนั้นดีคอนเนี่ยเขาก็ได้รีบเผ่นหนีออกไปอย่างรวดเร็วเลยส่วนทางด้านไมโลแกนที่แอบอยู่ในช่องลมในตอนนี้ไมเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจซ่อนเพชรเอาไว้ที่ช่องลมตรงนี้นะครับคือถ้าจะเอาเพชรติดตัวไปด้วยเนี่ยไมเขาก็กลัวว่ามันจะไม่ปลอดภัยอะนะและพอไมเขาออกมาจากช่องลมตรงนี้ได้เท่านั้นแหละครับไมโลแกนของเราเนี่ยเขาก็โดนตำรวจเข้าจับตัวเอาไว้จนได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าไมเนี่ยเขาก็ไม่ลืมที่จะจดจำที่ซ่อนเพชรตรงนี้เอาไว้นะครับและในขณะที่ทางตำรวจกำลังคุมตัวไมไปขึ้นรถไมเนี่ยเขาก็ได้มาเห็นภาพสุดสะเทือนใจตรงนี้เข้าโถเอ้ยไม่น่าเลยเอ็ดดี้ซึ่งไมเองเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าไอ้คนที่มันทำกับเอ็ดดี้แบบนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นฝีมือของไอ้ดีคอนแน่ๆ สองปีต่อมาไมโลแกนเนี่ยเขาก็ได้พ้นโทษแล้วนะครับและก่อนที่ไมจะก้าวเท้าออกจากคุกไปนั้นไมเนี่ยเขาก็ได้กวนตีนตำรวจคนนี้ยกใหญ่เลยนะหาว่าตำรวจคนนี้เหมือนเคยเจอใน OnlyFans เลยมึงเล่นอยู่ใช่ไหมบอกกูมาสิ จากนั้นไมเนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาหาแฟนสาวครับและพอไมเขาได้พบกับแฟนสาวของตนเข้าเท่านั้นแหละนะไมโลแกนของเราเนี่ยเขาก็ถึงกับโตกระจายขึ้นมาในทันทีเลยผมไม่นะที่รักไม่นี่ที่คุณกินช้างเข้าไปเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะที่รักผมจะคิดว่าผมนอนบนฟูกก็แล้วกันและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่า <laughs> เฮ้ยกูจะทำเสียงหล่อทำไมเนี่ย และหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้แท้ที่จริงแล้วเธอก็ไม่ใช่แฟนของไมค์หรอกนะครับอันที่จริงแล้วผู้หญิงคนนี้เธอก็เป็นแค่ญาติห่างๆของเจนนิสแฟนสาวของไมค์นั่นเองและพอไมค์กับเจนนิสได้พบกันเป็นครั้งแรกในรอบสองปีเนี่ยนะครับเจนนิสเนี่ยเธอก็ได้บอกเลิกกับไมค์ในทันทีเลยนะคือเจนนิสเนี่ยเธอก็รับไม่ได้นั่นแหละครับที่ไมค์โลแกนเนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากคดีปล้นแบงค์ในตอนนั้นและพอไมค์ง้อแฟนของตนไม่ได้ไมค์เนี่ยเขาก็ได้เดินทางมาที่ถนนห้าเพื่อหวังจะมาเอาเพชรเม็ดโตของตนที่ซ่อนเอาไว้นั่นเองแต่พอไมค์เขารู้ว่าที่ที่ตนซ่อนเพชรเอาไว้ในตอนนั้นมันได้กลายเป็นสถานีตำรวจในตอนนี้เข้าเนี่ยนะครับไมโลแกนของพวกเราเนี่ยเขาก็ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียวประมาณว่านี่มึงมาสร้างทำไมไว้ตรงนี้วะเนี่ยแล้วไมเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาในสถานีตำรวจครับคือไมเนี่ยมันก็กะจะมาสังเกตการณ์นะนะว่าตนจะหาทางเข้าไปเอาเพชรที่ชั้นสามได้ยังไงบ้างและพอไมมองไปเห็นตำรวจที่ถือบัตรผ่านพร้อมกับมองไปเห็นเด็กส่งอาหารเข้าเท่านั้นแหละครับไมโลแกนของพวกเราเนี่ยเขาก็คิดหาวิธีขึ้นมาจนได้
พิซซ่าร้อนๆมาแล้วพิซซ่าร้อน
และพอไมค์เข้ามาแจ้งกับตำรวจว่าผมมาส่งพิซซ่าที่แผนกชิงทรัพย์ฆาตกรรมเนี่ยนะครับตำรวจคนเนี้ยเขาก็ได้บอกกับไมค์ไปนะว่าฉันไม่เห็นมีใครแจ้งเอาไว้เลยนะว่าจะมีพิซซ่ามาส่งที่แผนกชิงทรัพย์ฆาตกรรมอ่ะงั้นเอางี้ดีไหมฝากพิซซ่าตรงนี้ไว้กับฉันก็แล้วกันเนาะไมค์เนี่ยมันก็แบบไม่ยอมครับอ๋อคงจะไม่ได้หรอกครับเพราะว่าครั้งก่อนที่ผมทิ้งพิซซ่าเอาไว้เนี่ยมันหายไปอย่างมหัศจรรย์ผมเดาเอาว่าคงจะมีพวกสายป่ามาหลอยเอาไปแน่ๆเลยแล้วตำรวจเนี่ยเขาก็ได้บอกกับไมค์ไปนะว่ามีคนอยู่สองจำพวกนะที่จะผ่านประตูบานนั้นเข้าไปได้หนึ่งคือพวกที่ถูกจับโดนใส่กุญแจมือและสองคือพวกที่มีตราหรือตำรวจนายไม่มีทั้งสองอย่างใช่ไหมซึ่งก็แน่นอนครับว่าไมค์เนี่ยเขาก็ไม่มีทั้งสองอย่างที่ตำรวจว่ามาเลยนะครับและพอไมค์มองไปเห็นเจ้าหน้าที่คาสันที่กำลังใช้บัตรผ่านประตูอยู่นั้นไมค์เนี่ยเขาก็ได้ทำตีเนียนทำเป็นฝากพิซซ่าตรงนี้กับเจ้าหน้าที่คาสันไปครับแล้วไมค์เนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้นี่แหละครับดึงเอาบัตรผ่านของเจ้าหน้าที่คาสันติดตัวออกมาในทันทีเลยไปละโว้ยพวกถุงดำจากนั้นไมค์เนี่ยเขาก็ได้นำบัตรผ่านของตำรวจคาสันมาให้กับลุงลูปลอมแปลงให้นะครับซึ่งไมค์เนี่ยเขาก็จะให้ลุงลู make ให้ตนเป็นนักสืบเลยนะเพราะว่าไอ้เพชรเม็ดนั้นน่ะมันก็อยู่ที่ชั้นสามของแผนกชิงทรัพย์ฆาตกรรมพอดีเลยแล้วหลังจากนั้นไมค์โลแกนเนี่ยเขาก็ได้มาซ้อมเป็นตำรวจครับและพอซ้อมเล่นไปซ้อมเล่นมาไมค์เนี่ยเขาก็เรียนรู้ได้ไวเอามากๆเลยนะว่าการเป็นตำรวจที่ถูกต้องเนี่ยมันควรจะแสดงออกมาอย่างไงเช้าวันต่อมา ไมค์เนี่ยเขาก็ได้มาถ่ายรูปพร้อมกับมารับแฟ้มประวัตินักสืบปลอมๆจากลุงลูครับและพอไมค์เขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตนจำเป็นต้องใช้แล้วไมค์เนี่ยเขาก็ได้เริ่มออกปฏิบัติการในทันทีเลยและในขณะที่ไมค์กำลังจะใช้บัตรผ่านประตูเข้าไปนั้นไอ้น้องหมาตัวเนี้ยมันก็ดันเห่าห้องห้องขึ้นมาซะงั้นครับคือไอ้น้องหมาตัวเนี้ยมันก็คงจะได้กลิ่นโจรจากไมค์นะอ๋อคือต้องขอโทษด้วยนะครับคุณนักสืบคือปกติแล้วมันไม่เคยเห่าตำรวจแบบนี้ด้วยกันเลยนะครับไมค์เนี่ยมันก็แบบตีเนียนไปนะอ๋อไม่เป็นไรหรอกครับสงสัยมันคงจะได้กลิ่นไก่ทอดละมั้งและพอไมค์ผ่านด่านตำรวจเข้ามาในแผนกลักทรัพย์ได้แล้วไมค์เนี่ยเขาก็เริ่มออกตามหาเพชรในทันทีครับทางด้านคาสันที่กำลังสอบสวนผู้ร้ายคนนี้อยู่ในตอนนี้นั้นไอ้ผู้ร้ายคนเนี้ยเขาก็ได้ทำทีเป็นออดอ้อนทนายของตนซะยกใหญ่เลยนะบอกให้คาสันเนี่ยคลายกุญแจมือให้กับตนหน่อยและในขณะที่เจ้าหน้าที่คาสันกำลังจะคลายล็อกกุญแจมือให้กับผู้ร้ายคนนี้นั้นไอ้ผู้ร้ายคนเนี้ยเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้เล่นงานคาสันจนร่วงลงไปเลยทางด้านไมโลแกนที่กำลังจะปีนขึ้นไปในช่องลมในตอนนี้นั้นไมโลแกนของเราเนี่ยเขาก็งานเข้าจนได้ครับเพราะว่าไอ้โจรร้ายคนเนี้ยมันก็ดันเข้ามาในห้องน้ำตรงนี้ซะอย่างนั้นแล้วไมเนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะทีเผลอตรงนี้นี่แหละครับจัดการกับผู้ร้ายคนนี้โดยการถีบประตูเข้าไปที่หน้าของมันในทันทีเลยมึงใครบอกมึงสาระแนมาในแผนของกูและพอทางตำรวจบุกเข้ามาในห้องน้ำและเห็นไอ้คนร้ายคนนี้นอนสลบอยู่นั้นสารวัตรลิโซ่เนี่ยเขาก็ได้พูดถามกับไมค์ซะยกใหญ่เลยนะว่าคุณเป็นใครและเข้ามาทำอะไรในห้องน้ำผู้หญิงล่ะเนี่ยไมค์เนี่ยมันก็แบบตีเนียนไปอะนะอ๋อคือผมนักสืบมาโลนครับเพิ่งจะย้ายเข้ามาใหม่ในวันนี้พอดีผมเห็นไอ้คนร้ายคนนี้มันจะหลบหนีออกไปทางช่องลมนะครับผมก็เลยตามเข้ามาจัดการกับมันเอาไว้พุนเด้จากนั้นไมค์เนี่ยเขาก็ได้นำแฟ้มประวัติของตนให้กับทางสารวัตรดูครับซึ่งไอ้แฟ้มประวัตินักสืบที่ลุงลูแกเขียนให้นั้นมันก็ค่อนข้างจะโอเวอร์อยู่พอสมควรเลยนะบอกมาโลนเนี่ยเป็นนักสืบที่ขั้นเทพเอามากๆจับโจรผู้ร้ายในเครื่องแบบมาลงโทษเนี่ยไม่รู้กี่คนต่อกี่คนแล้วยิ่งไอ้พวกถุงดำนะนักสืบมาโลนคนเนี้ยกวาดล้างมาหมดแล้วและที่มันลงล็อกไปกว่านั้นก็คือทางสถานีตำรวจแห่งเนี้ยพวกเขาก็อยู่ในช่วงขอคนใหม่มาประจำการอยู่พอดีครับทางสารวัตรลิโซ่เนี่ยเขาก็เลยไม่ได้สงสัยอะไรมากนักที่อยู่ๆนักสืบมาโลนเนี่ยโผล่เข้ามาพรวดพลาดแบบนี้แล้วสารวัตรเนี่ยแกก็ได้มอบหมายงานให้กับมาโลนไปทำในทันทีเลยนะโดยสารวัตรเนี่ยแกจะให้นักสืบมาโลนไปเป็น buddy กับคาสันครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่คาสันคนเนี้ยเขาก็ยังมีประสบการณ์ที่น้อยอยู่คือก็เพิ่งจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาใหม่ๆทางสารวัตรเนี่ยแกก็เลยมองว่าถ้าให้นักสืบขั้นเทพอย่างนักสืบมาโลนคอยประกบแล้วคาสันเนี่ยเขาก็น่าจะได้เรียนรู้งานกับนักสืบมาโลนไปในตัวด้วยก็จากแฟ้มประวัติใช่ไหมที่เขียนบอกว่าสามารถจัดการกับพวกถุงดำได้เนี่ยแสดงว่ามึงต้องไม่ธรรมดาแน่ๆโดยคดีที่สารวัตรให้ทั้งสองคนเข้าไปดูนั้นมันก็เป็นแค่คดีปล้นชิงทรัพย์ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่คาสันคนเนี้ยเขาก็เป็นตำรวจหนุ่มที่ไฟแรงเอามากๆคือก็ถือว่าเป็นตำรวจหนุ่มอีกคนนึงที่จริงจังกับหน้าที่การงานและก็ยังซื่อสัตย์กับหน้าที่การงานของตนเอามากๆอีกด้วยไอ้พวกเรื่องไปหาไถตังจากชาวบ้านไปตั้งด่านกินลมเนี่ยคาสันคนนี้เขาไม่มีอยู่แล้วครับคือคาสันคนเนี้ยเขาก็เป็นตำรวจที่ดีนั่นแหละครับและในขณะที่ไมค์กับคาสันกำลังจะเดินไปขึ้นรถกันนั้นคาสันเนี่ยเขาก็ได้พูดเอ่ยชมนักสืบมาโลนคนนี้ซะยกใหญ่เลยนะผมได้ยินว่าคุณจัดการกับพวกตำรวจบัดซบไปหลายคนแล้วใช่ไหมครับโอ้โหคุณนี่สุดยอดจริงๆเลยอะไอ้มาโลนตัวแสบเนี่ยมันก็ตีเนียนไปอะนะอ๋อใช่แล้วประเทศชาติอะมันจะได้เจริญไงและพอคาสันกับนักสืบมาโลนมาถึงที่ร้านแม็กกันเนี่ยนะครับเจ้าของร้านแม็กคนเนี้ยเขาก็โวยวายยกใหญ่เลยนะที่ล้อแม็กจำนวนมากของตนนะถูกพวกโจรขโมยไปแบบนั้นเนี่ยพวกมันน่าจะเข้ามาทางเนี้ยน่าจะทุบกระจกให้แตกแล้วก็เปิดกรหน้าต่างตรงนี้เข้ามา คาสันด้วยความอ่อนด้อยประสบการณ์เนี่ยคาสันเนี่ยเขาก็เชื่อเจ้าของร้านแม็กทุกคำพูดเลยนะครับเขาพูดอะไรออกมาเนี่ยก็เชื่อเขาไปซะหมดซึ่งมันก็ได้ทำให้นักสืบมาโลเนี่ยรู้สึกรำคาญใจเอามากๆครับเฮ้ยพวกพวกมันไม่ได้เข้ามาในทางนั้นหรอกเชื่อฉันแล้วไมค์เนี่ยเขาก็ได้สาธยายการเป็นซุปเปอร์โจรขึ้นมาครับผมจะบอกอะไรให้พวกคุณฟังนะถ้าผมเป็นโจรเนี่ยผมจะเข้ามาทางนี้ใช่ช่องรับแสงแค่ตัดสัญญาณภายในได้เนี่ยมันก็ขนได้นานมากพอสมควรแล้วคาสันเนี่ยมันก็แบบอ้าวแล้วทำไมต้องนานนะครับเอาก็ล้อแม็กมันหนักไงไอ้น้องบักกะหลิน ซึ่งไอ้เจ้าของร้านคนเนี้ยเขาก็ต่อต้านทฤษฎีของไมค์ซะยกใหญ่เลยนะบอกไอ้โจรพวกนั้นเนี่ยพวกมันไม่มีทางทำแบบนั้นกันได้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้เจ้าของร้านคนเนี้ยเขาก็ต้องแพ้ให้กับไมค์อยู่ดีครับเพราะว่าไมค์เนี่ยเขาก็มีประสบการณ์ในการปล้นแบบนี้มาก่อนนะใช่ไหมอารมณ์ประมาณว่ามึงแย้งอะไรมากูรู้หมดอะแล้วไมค์เนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมานะว่า ห้าพัน ของคุณเนี่ยผมเสียใจด้วยนะแฟรงค์ขายใต้ดินเนี่ยไม่ถึงสองแน่หักหัวคิวให้ไอ้พวกบัตรซบและหารสี่เนี่ยปัดโธ่มึงคิดว่ากูไม่รู้ไงไอ้ห่าทำมาเป็นขอค่ากาแฟไอ้บัตรซบผมเสียใจด้วยจริงๆนะแฟรงค์ป่านนี้ล้อแม็กของคุณน่ะข้ามชายแดนไปแล้วและในขณะที่นักสืบมาโลนกำลังพร่ำโชว์วิชาเทพอยู่นั้นพอนักสืบมาโลนมองไปเห็นรถบรรทุกคันนี้เข้านักสืบมาโลนเขาก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาจนได้ไอชิบหายเอ้ยเห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าประสบการณ์น่ะมันสำคัญที่สุดและพอมาโลนใช้กุญแจผีเปิดรถบรรทุกคันนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับไอ้พวกล้อแม็กทั้งหลายทั้งแหล่ที่บอกว่าถูกขโมยไปนั้นมันก็อยู่ในรถบรรทุกคันนี้ทั้งหมดเลยนะไอ้เจ้าของร้านพอโดนตำรวจรู้ทันเนี่ยก็แบบโอ้ตายตายอยู่ตรงนี้นี่เองอะว่าอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยคาสันเนี่ยก็แบบแจ้งความเท็จมีความผิดนะครับเนี่ยคือมาถึงตรงนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าไอ้เจ้าของร้านคนเนี้ยมันจะมาทำเป็นแจ้งความเท็จทำถ้วยอะไรกันคือมึงว่างมากนักใช่ไหมหรือว่ามึงอยากจะได้ค่าประกงประกันอะไรสักอย่างเออตรงนี้ผมก็ยังงงๆอยู่นะครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับแล้วไมค์เนี่ยเขาก็ได้แย่งใบสั่งจากคาสันทิ้งไปพร้อมกับบอกกับคาสันไปนะว่าเดี๋ยวผมจะจัดการกับมันเองซึ่งก็แน่นอนครับว่าไมค์เนี่ยเขาก็ได้ใช้โอกาสตรงนี้ขู่เจ้าของร้านคนนี้ซะยกใหญ่เลยนะบอกถ้ามึงทำแบบนี้อีกแล้วล่ะก็รับรองเจอถุงดำกูแน่และหลังจากที่นักสืบมาโลนจัดการกับพ่อค้าตัวแสบลงไปได้แล้วคาสันที่ยังอ่อนด้อยประสบการณ์เนี่ยคาสันเนี่ยเขาก็ได้พูดถามนักสืบมาโลนซะยกใหญ่เลยนะว่าทำไมพวกเราไม่จับกุมเขาล่ะครับผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขาแจ้งความเท็จนะครับมาโลนเนี่ยมันก็แบบไม่คาสันมันติดพวกเราครั้งหนึ่งแล้วกฎของผู้ล่าไงไอ้น้องคาสันผู้อ่อนด้อยเนี่ยมันก็ได้ความรู้ขึ้นมาในทันทีเลยนะอ๋อผมเข้าใจแล้วครับแบบว่าปล่อยปลาเล็กไปเพื่อจะได้จับปลาใหญ่ได้ในภายหลังใช่ไหมครับรุ่นพี่มาโลนเนี่ยมันก็แบบใช่เข้าใจถูกแล้วจำไว้เด้อไอ้น้องจากนั้นมาโลนเนี่ยเขาก็ได้พาคาสันซิ่งรถกลับไปที่กรมครับคือไอ้มาโลนมันก็อัดรถของคาสันซะเต็มที่เลยนะไอ้ห่าแม่งยิ่งกว่าฟาสอีก แล้วก็ยังไม่พอครับมาโลนเขายังใช้อำนาจตำรวจของรัฐประกาศไล่รถคันที่ขับช้าออกไปอีกด้วยและพอมาโลนขับมาพบกับอุบัติเหตุท่อน้ำแตกเข้าด้วยความไฟแรงของตำรวจหนุ่มคาสันเนี่ยคาสันเขาก็ได้เข้าไป action ในทันทีเลยมาโลนเนี่ยมันก็แบบโคตรจะเบื่อเอามากๆเลยครับประมาณว่านี่กูจะได้กลับไปเอาเพชรของกูเมื่อไหร่วะเนี่ยและพอมาโลนเดินเข้ามาในร้านสะดวกซื้อเพื่อจะมาหาซื้อยาแก้ปวดเนี่ยนะครับไมโลแกนของพวกเราเนี่ยเขาก็งานเข้าจนได้
เออช่วยเก็บเงิน อย่ายิง
โอ้ยไอ้ห่าเอ้ยเกือบจะดีอยู่แล้วเชียวแต่ว่าเจ้าของร้านคนเนี้ยเขาก็ไม่ยอมนี่สิครับเจ้าของร้านคนเนี้ยเขาก็ได้หยิบเอาปืนของตนขึ้นมายิงไอ้โจรร้ายคนนี้ในทันทีเลยและแล้วเหตุการณ์ชุลมุนเนี่ยมันก็ได้เริ่มต้นขึ้นไอ้โจรร้ายคนนี้มันได้ยิงต่อสู้กับเจ้าของร้านคนนี้อย่างดุเดือดในขณะที่ไมโลแกนของพวกเราเนี่ยนั่งกินขนมฟังเสียงปืนแบบชิวๆทางด้านเจ้าหน้าที่คาสันพอได้ยินเสียงปืนเข้าคาสันสุดหล่อคนเนี้ยเขาก็ได้วอไปขอกำลังเสริมในทันทีเลยนะและในขณะที่ไอ้โจรร้ายคนนี้มันกำลังจะหลบหนีไปนั้นนักสืบมาโลนคนโก้เนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้จัดการกับคนร้ายคนนี้เอาไว้ครับหยุดนะนี่คือการปล้น เออคือคือกูพูดผิดนี่คือตำรวจวางปืนลงซะและหนังในตอนนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าไอ้โจรร้ายคนนี้เนี่ยแท้ที่จริงแล้วเขาก็คือทารี่อดีตเพื่อนเก่าของไมโลแกนเองนะครับไอ้บ้าไมเอ้ยฉันเลยนึกอยู่แล้วว่าต้องเป็นแกเสียงคุ้นๆแล้วไมเนี่ยเขาก็ได้รีบบอกให้ทารี่หลบหนีไปครับแต่ว่าไอ้ทารี่เนี่ยมันก็หนีไปได้ไม่ไกลหรอกนะเพราะว่ามันก็ดันมาติดแหงอยู่ถังขยะตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแล้วทารี่ที่จนตรอกอยู่นั้นทารี่เนี่ยเขาก็ได้ตะโกนพูดกับไมไปนะว่าไมแกมาทำอะไรที่นี่ทุกคนนี่ก็แบบต่างพากันงงกันยกใหญ่เลยนะให้นั่นมันพูดกับใครอะไมเนี่ยมันก็แบบมันกำลังเมาเห็นภาพหลอนมันพี่หยานะอ๋อมันเมายาบ้าใช่ไหมครับผมเข้าใจแล้วแล้วไมค์เนี่ยเขาก็ได้ตีเนียนต่อนะว่าวางปืนลงซะโทษหนักจะได้กลายเป็นเบาแล้วแคนเซิลเนี่ยเขาก็ได้เสริมขึ้นมานะว่าแบบนี้คงไม่ไหวละมั้งผมว่าพวกเราน่าจะเรียกหน่วยสวาทกันดีกว่านะสั่งคนแม่นปืนเก็บมันซะเลยไมค์ที่กลัวว่าเพื่อนจะตายเนี่ยไมค์เนี่ยเขาก็ได้แย้งกลับไปนะว่าไม่ไม่ต้องเดี๋ยวผมจะเข้าไปเจรจากับมันเองแล้วไมค์เนี่ยเขาก็ได้ทำทีเดินเข้าไปเจรจากับทารี่ครับใจเย็นไว้ก่อนนะเพื่อนฉันสัญญาเลยว่าฉันจะซื้อน้ำสาหร่ายแดงมาให้แกกินกล่องสีเขียวใช่ไหมไอ้ทารี่เนี่ยมันก็แบบไม่กูจะเอาวีวันเฮิร์บ และพอไมค์เข้ามาประชิดตัวของทารี่ได้ไมค์เนี่ยเขาก็ได้เริ่มแสดงละครเวทีขึ้นมาครับทางด้านเพื่อนตำรวจที่กำลังดูเหตุการณ์ทุกอย่างอยู่นั้นเพื่อนๆเนี่ยพวกเขาก็เข้าใจว่านักสืบมาโลนในตอนนี้ก็กำลังต่อรองกับผู้ร้ายอยู่นะครับไมค์เนี่ยมันก็แบบเสนอกับทารี่ไปนะเอางี้ทารี่ฉันจะให้แกสองหมื่นแต่แกต้องนอนคุกคืนนึงส่งปืนมาให้ฉันและจำเอาไว้ว่าแกกับฉันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนซึ่งในตอนแรกๆเนี่ยไอ้ทารี่เขาก็เหมือนจะไม่ยอมนะครับแต่พอไมค์ขู่ว่าตำรวจมีถุงดำเท่านั้นเลยนะทารี่เนี่ยเขาก็ยอมส่งปืนให้กับไมค์ในทันทีเลยไม่ใช่ทารี่แกจะส่งง่ายๆแบบนี้ไม่ได้แกเห็นไหมว่าพวกเขามองเราอยู่นะเห็นไหมแล้วไมค์เนี่ยเขาก็ได้จัดฉากแอคชั่นสุดอลังขึ้นมาครับโดยการทำทีเป็นเข้าชาร์จทารี่เพื่อเข้าจับกุมเสมือนเลยและหลังจากที่นักสืบมาโลนจับกุมผู้ร้ายด้วยมือเปล่าได้คาซันเนี่ยเขาก็ได้นำเรื่องตรงนี้มาโม้ให้กับตำรวจได้ฟังทุกคนเลยนะว่านักสืบมาโลนคนเนี้ยเขาขั้นเทพมากๆเลยทีเดียวแล้วสารวัตรเนี่ยแกก็ได้เรียกมาโลนเข้ามาในห้องครับพวกเราต้องการหัวหน้าแผนกลักทรัพย์มานานแล้วนี่คือเหตุผลที่คุณมาใช่ไหมมาโลนมาโลนเนี่ยมันก็แบบอ้ำๆอึ้งไปอะนะเออคือก็ประมาณนั้นแหละครับแล้วสารวัตรลิโซเนี่ยแกก็ได้แต่งตั้งให้นักสืบมาโลนคนนี้ขึ้นเป็นหัวหน้าแผนกลักทรัพย์ใช่เลยครับคือผมดูจากประวัติการทำงานของคุณแล้วผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะต่อจากนี้คุณคือหัวหน้าแผนกลักทรัพย์คนใหม่นะมาโลนไอ้ไมโลแกนเนี่ยมันก็แบบงงอะนะให้ตายสินี่มาทำงานวันแรกให้กูเป็นหัวหน้าเลยเหรอเนี่ย ซึ่งก็แน่นอนครับว่าทุกคนในแผนกเนี่ยพวกเขาทุกคนต่างก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับที่นักสืบมาโลนคนเนี้จะมาเป็นหัวหน้าคนใหม่ของแผนกลักทรัพย์และพอทุกคนแยกย้ายกันไปทำงานตามปกติแล้วมาโลนเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้ขึ้นช่องลมไปตามหาเพชรในทันทีเลยและในขณะที่มาโลนกำลังตามหาเพชรอยู่นั้นมาโลนเขาก็ดันมาเห็นผู้กองคนนี้กำลังใช้เจลทาสังคังซ้ำมันมือเลยมาโลนเนี่ยมันก็แบบประมาณว่าโอ้ยทำไมกูต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ด้วยวะเนี่ยว้ายอุบาทและพอมาโลนคลานมาถึงตำแหน่งที่ตนได้ซ่อนเพชรเอาไว้เพชรเม็ดโตที่เคยอยู่ที่นี่ในเวลานั้นในเวลานี้มันก็ไม่อยู่แล้วครับคือมันก็หล่นไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะแต่ไมโลแกนเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับไมเนี่ยเขาได้ออกมาจากช่องลมเพื่อจะตามหาตำแหน่งที่เพชรน่าจะตกอยู่ในทันทีเลยแล้วไมเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาถามกับแคนเซิลนะครับว่าไอ้เพดานตรงนั้นที่มันรั่วอยู่นะมันเกิดอะไรขึ้นเหรอแคนเซิลนี่ก็แบบอ๋อท่อน้ำร้อนมันระเบิดนะครับท่วมช่องลมไปหมดเลยเป็นปัญหาที่แก้ไม่เคยหายสักทีซึ่งไอ้ปัญหาตรงนี้นี่แหละครับที่มันทำให้เพชรของมาโลนนะมันตกไปอยู่ที่อื่นนั่นเองแล้วผู้กองสังคังคนเนี้ยเขาก็ได้เข้ามาทักทายนักสืบมาโลนครับคุณเองใช่ไหมที่เป็นคนจับผู้ร้ายด้วยมือเปล่าอ่ะยินดีที่ได้พบกับคุณนะครับมาโลนเนี่ยมันก็แบบขยะแขยงอะนะโอ้ยหนอมือจับสังคังมาว้าย แล้วมาโลนเนี่ยเขาก็ได้เอาตัวรอดด้วยวิธีนี้ครับ
ยินดีที่ได้พบกับท่านครับ
แล้วก็ได้รีบเผ่นหนีออกไปในทันทีเลยทางด้านลุงลูในตอนนี้ลุงลูเนี่ยแกก็งานเข้าจนได้ครับเพราะว่าไอ้ดีคอนตัวแสบเนี่ยมันก็ได้เข้ามาจัดการกับลุงลูซะรุนแรงเลยคือดีคอนเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าไมโลแกนน่ะมันจะออกมาจากคุกในวันไหนและในตอนนี้ดีคอนเนี่ยเขาก็รู้แล้วนะครับว่าไมโลแกนคนเนี้ยกำลังคิดที่จะทำอะไรทางด้านไมโลแกนในตอนนี้ไมเนี่ยเขาก็ได้ใช้รถบังคับติดกล้องไล่ตามหาเพชรในช่องลมอยู่นะครับและพอไมบังคับหาไปบังคับหามาไมเนี่ยเขาก็ดันเข้ามาในห้องประชุมที่เพื่อนๆตำรวจกำลังประชุมงานกันอยู่ซะงั้นและหลังจากที่สารวัตรแนะนำนักสืบมาโลนให้กับทุกคนได้รู้จักแล้วผู้กองสังคังคนเนี้ยแกก็ได้พูดถามกับนักสืบมาโลนไปนะว่าเล่าแผนของคุณให้กับพวกเราฟังได้ไหมนักสืบมาโลนแล้วมาโลนเนี่ยเขาก็ได้เล่าแผนของตนให้กับทุกคนได้ฟังครับ นี่มึงเล่าเหรอวะเนี่ยจากนั้นแคนเซิลเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาแจ้งกับมาโลนนะครับว่าไอ้นักโทษที่มันมีชื่อว่าทารี่เนี่ยมันโวยวายใหญ่เลยมันบอกว่ามันจะคุยกับคุณแค่คนเดียวและพอนักสืบมาโลนเข้ามาในห้องสืบสวนไอ้ไมโลแกนคนเนี้ยเขาก็ได้ทำทีเป็นสอบสวนทารี่ยกใหญ่เลยนะเพราะว่าไมเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าไฮแคนเซิลกับคาสันเนี่ยกำลังดูตนอยู่ไอ้ทารี่เนี่ยมันก็แบบไหนแกบอกว่าฉันจะติดคุกแค่คืนเดียวยังไงวะและไหนล่ะวีบันเฮิร์บของฉันเนี่ยให้ตายสิวันนี้ฉันนัดสาวเอาไว้นะเว้ยไมเนี่ยมันก็แบบวีบันเฮิร์บบ้านมึงสิฉันบอกแกว่าฉันจะเอาน้ำสาหร่ายแดงให้ไม่ใช่วีบันเฮิร์บแต่ไอ้ทารี่เนี่ยมันก็ไม่ยอมครับทารี่เนี่ยเขายังยืนยันคำเดิมว่าจะเอาวีวันเฮิร์บให้ได้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าไมค์ที่เหลืออดกับทารี่เอามากๆไมค์เนี่ยเขาก็ได้เข้าซัดทารี่ซะยกใหญ่เลยนะบอกว่ากลัวมีแต่น้ำสาหร่ายแดง จากนั้นทนายคนสวยของทารี่เนี่ยเธอก็ได้เข้ามาช่วยทารี่เอาไว้ครับแล้วแคนเซิลเนี่ยเขาก็ได้พูดถามกับทารี่ไปนะที่แกพูดว่าแกมีข้อมูลคดีปล้นอื่นๆน่ะฉันอยากจะรู้ว่าแกพูดความจริงหรือเปล่าทารี่เนี่ยเขาก็ยืนยันไปนะฉันพูดความจริงนะไอ้ไมโลแกนเนี่ยมันติดวีวันเฮิร์บกับฉันจริงๆไมเนี่ยมันก็แบบไม่ทนแล้วครับไอ้ชิบหายเอ้ยมึงพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องไงวะ และหลังจากที่การสอบสวนได้จบลงไปไมค์เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาในห้องสารวัตรและก็ได้ใช้ไฟฉายกับกระจกส่องหาเพชรเม็ดโตครับและพอมาลนได้พบกับเพชรเม็ดโตเม็ดนั้นเข้าคาสันเนี่ยเขาก็ดันเดินเข้ามาซะอย่างนั้นอ้าวช่องลมมีปัญหาแล้วครับคุณนักสืบมาโลนเนี่ยก็แบบแก้ตัวไปนะอ๋อคือพอดีมันหนาวอะคาสันผมก็เลยขึ้นไปดูช่องลมหน่อยว่าแต่คุณมีอะไรเหรอคาสันจอมซื่อนี่ก็แบบผมลองค้นหาประวัติของคุณแล้วนะครับไม่มีชื่อมาโลนเลยแถมหมายเลขตราตำรวจเนี่ยก็ไม่ปรากฏด้วยนะครับและพอมาโลนเขาได้ฟังในสิ่งที่คาสันพูดมาโลนเนี่ยเขาก็ได้ดึงคาสันออกมานอกห้องพร้อมกับพูดแก้สถานการณ์กับคาสันไปนะว่าคุณฟังผมให้ดีนะคาสันเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปเนี่ยมันเป็นความลับระดับชาติเลยทีเดียวถ้าคุณเผลอบอกกับใครไปแล้วล่ะก็ผมรับรองได้ว่าผมจะส่งคุณไปโบกรถตลอดชีวิตแน่ๆเลยคุณฟังนะอันที่จริงแล้วเนี่ยผมไม่ได้มาจากเวสโควินาแต่ผมเนี่ยมาจากประเทศไทยต่างหากใช่แล้วทางเอกชนของไทยเนี่ยพวกเขาส่งผมมาคาสันเนี่ยมันก็แบบให้ตายสิเชื่อเขาเลยอ่ะนี่คุณมาจากประเทศไทยจริงๆเหรอเนี่ยมาโลนเนี่ยมันก็แบบตีเนียนต่อนะใช่แล้วคาสันที่นี่เนี่ยมันเคยเป็นถังส้วมมาก่อนนะผมมาอยู่ที่สาขาไทย วงการเดียวกันกับจอห์นวิกเพราะแบบนี้ยังไงแหละคุณถึงไม่พบตราหรือประวัติของผมพวกเขาส่งผมมาให้ผมมากวาดล้างขยะที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยพวกขยะถุงดำน่ะมันเยอะมากคาสันเนี่ยมันก็แบบเชื่อซะสนิทเลยนะแถมแม่งยังตื่นเต้นอีกต่างหากเอาจริงดิครับโอ้โหฟังดูมันอันตรายมากๆเลยนะเนี่ยมาโลเนี่ยมันก็แบบไม่ยอมจบครับใช่สิคาสันมันอันตรายมากผมต้องการคุณนะคาสันตำรวจดีๆอย่างคุณน่ะมันหายากคุณสัญญากับผมนะคาสันคุณจะต้องคอยเป็นหูเป็นตาให้กับผมนะและหลังจากที่ไมโลแกนต้มคาสันจนเปื่อยแล้วไมเนี่ยเขาก็ได้ไปตามหาเพชรเม็ดโตต่อครับและพอไมเขารู้ว่าเพชรมันน่าจะตกอยู่ตรงตำแหน่งนี้สารวัตรลิโซ่เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาบอกกับนักสืบมาโลนในทันทีเลยนะว่าในตอนนี้มีเหตุลักษัพเกิดขึ้นที่สนามบินทาง เอฟ บี ไอ กับศุลกากรเนี่ยพวกเขารอคุณอยู่ที่นั่นแล้วและพอนักสืบมาโลนและทีมงานเดินทางมาถึงยังที่เกิดเหตุนี่นะครับเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ คนเนี้ยเขาก็เหมือนจะไม่ค่อยเป็นมิตรสักเท่าไหร่เลยนะเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เกร เอฟ บี ไอ เนี่ยเขามองว่าคดีตรงเนี้ยมันเป็นคดีของทาง เอฟ บี ไอ เขาไม่ใช่คดีของตำรวจกิ๊กก๊อกที่มีแต่เรื่องอื้อฉาวไปทั่วบ้านทั่วเมืองอยู่บ่อยๆซึ่งก็แน่นอนครับว่านักสืบมาโลนและเพื่อนๆเนี่ยต่างก็ถูกเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ คนนี้ไล่ออกไปในทันทีเลยมาโลนเนี่ยเขาก็แบบโมโหชิบหายวายป่วงเลยล่ะครับน้อยเนี่ยมันเรียกผมว่าเจ้าหน้าที่ผมเป็นถึงหัวหน้าหน่วยสืบสวนแผนกลักทรัพย์ปุนเด้มันมาเรียกผมว่าเจ้าหน้าที่ไอ้ เอฟ บี ไอ ชิบหายเพื่อนๆนี่ก็แบบปลอบมาโลนไปอะนะไม่เอานะเพื่อนหมอนั่นมันก็แค่ เอฟ บี ไอ เฮงซวยเนี่ยแกไอ้แค่คดีของถูกขโมยอย่าไปสนใจเลยนะแล้วมาโลนเนี่ยเขาก็ได้เผลอหลุดปากพูดขึ้นมานะว่าพวกมันไม่ได้มาขโมยของหรอกพวกมันมาตามหาผงต่างหากล่ะฮะผงเหรอใช่แล้วผงไงโอเคลูกไม้เก่าตามตำราแอบลักลอบเข้ามาและขโมยไปก่อนถึงมือศุลกากรใช่แล้วทำให้เหมือนเป็นการขโมยพวกขาใหญ่ชอบทำกันแบบนี้แหละพวกมันแค่มองหารถบรรทุกที่มีอักษรทออยู่แค่นั้นเองทอที่แปลว่าทันบนเพราะว่ารถทันบนน่ะเข้าไปในคลังสินค้าได้สะดวกมากเหมาะแก่การขโมยก่อนถึงมือศุลกากรไงและพอไมโลแกนพูดจบเนี่ยนะครับไมโลแกนของเราเนี่ยเขาก็งานเข้าจนได้ไฮแคนเซิลเนี่ยก็แบบงั้นพวกเราจะรออะไรกันอยู่อะเรียกกำลังเสริมเข้ามาเร็วเข้าคาสันและพอกำลังเสริมทางอากาศแจ้งพิกัดของรถบรรทุกคันดังกล่าวแล้วนี่นะครับคาสันสุดหล่อเนี่ยเขาก็ได้มุ่งหน้าไปที่ตำแหน่งตรงนั้นในทันทีเลยและพอพวกเขาเดินทางมาพบกับรถบรรทุกอักษรทอเข้าทีมงานตรงเนี้ยพวกเขาก็ได้เข้าจับกลุ่มรถบรรทุกคันนี้เอาไว้ครับโดยคาสันกับแคนเซิลเนี่ยได้ตรึงตัวสองขาโจที่อยู่ด้านหลังของรถเอาไว้ ส่วนนักสืบมาโลนเขาก็ได้วิ่งไล่ตามคนขับรถคนนี้ไปแบบติดๆและพอวิ่งไล่ตามไปวิ่งไล่ตามมานักสืบมาโลนเขาก็สามารถจับกุมผู้ชายคนนี้เอาไว้จนได้ครับและหลังจากที่นักสืบมาโลนและทีมงานจับผงนรกตรงนี้เอาไว้ได้แล้วทางสารวัตรและผู้กองเนี่ยพวกเขาทั้งสองคนก็ได้พูดชื่นชมนักสืบมาโลนกันยกใหญ่เลยนะที่นักสืบมาโลนสามารถจับกุมผงนรกตรงนี้เข้ามาในกรมได้แล้วสารวัตรเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้นักสืบมาโลนไปสอบปากคำผู้ต้องหาครับว่าพวกมันจะนำผงนรกตรงนี้ไปส่งให้กับใครและที่ไหนต่อไปซึ่งก็แน่นอนครับว่ามาโลนเขาก็ได้เล่นบทวีวันเฮิร์บอีกเช่นเคยครับคือเล่นโหดมากซะจนคาสันกับแคนเซิลเนี่ยถึงกับอึ้งไปตามๆกันเลยนะแล้วแคนเซิลเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมานะว่าคุณรู้อะไรไหมคาสันผมลองไปเช็คประวัติของมาโลนดูแล้วนะเขาไม่ได้มาจากเวสโควีนาคาสันเนี่ยมันก็แบบอ๋อคุณคงจะรู้แล้วสินะมาโลนเนี่ยเขามาจากประเทศไทยต่างหากวงการเดียวกันกับจอห์นวิกแคนเซิลเนี่ยก็แบบแย้งไปนะครับไม่ใช่เขามาจากลาวต่างหากแล้วประเทศลาวนะส่งเขามาซึ่งไอ้คาสันเนี่ยมันก็เชื่อแคนเซิลซะสนิทเลยนะให้ตายสิเขาหลอกผมเลยเนี่ยไม่น่าละเขาถึงว่าลาวได้อะและหลังจากที่นักสืบมาโลนสอบสวนคนขับรถคนนั้นเสร็จแล้วมาโลนเขาก็ได้เข้ามาในห้องเก็บหลักฐานเพื่อจะเข้ามาเอาเพชรเม็ดนั้นของตนนะครับและพอมาโลนเขาได้เพชรเม็ดนั้นมาครอบครองแล้วมาโลนเขาก็ดีใจยกใหญ่เลยนะโอ้โหสองปีที่รอคอยรวยละกูงานนี้แต่มาโลนเนี่ยเขาก็งานเข้าจนได้ครับเพราะในทันทีที่สารวัตรเดินเข้ามาจาดมาโลนเข้ามาโลนเนี่ยเขาก็ได้ทำเพชรเม็ดนี้ตกลงไปในที่ที่ไม่ควรตกในทันทีเลยมาโลนพวกเราจะต้องนำผงขาวตรงนี้ไปให้กับทาง เอฟ บี ไอ นะเพราะว่าคดีตรงเนี้ยมันเป็นคดีของพวกเขามาโลนพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ยก็แบบไปไม่เป็นเลยล่ะครับอ้าวชิบหายละกู และในขณะที่เฮโรอีนกำลังจะถูกนำย้ายเข้าไปในแลบของ เอฟ บี ไอ นั้น เจ้าหน้าที่เกร เอฟ บี ไอ คนเนี้ยเขาก็ได้เข้ามาขอบคุณพร้อมกับบอกกับนักสืบมาโลนไปนะว่าเฮโรอีนที่คุณจับมาได้น่ะมันเป็นของเจลาเฟโลหรือพ่อค้ายามาเฟียรายใหญ่พวกเราอะตามมันมาหลายปีแล้วคุณเก่งมากๆเลยนะมาโลนมาโลนที่อยากจะได้เพชรคืนเอามากๆเนี่ยมาโลนเขาก็ได้เสนอกับทาง เอฟ บี ไอ ไปนะว่าผมคิดว่าของน่าจะอยู่กับพวกเรามันจะดีกว่านะครับและอีกอย่างมาเฟียคนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยว่าของอยู่ที่นี่พวกเราใช้ของเป็นเหยื่อล่อได้นี่นะเกรนี่ก็แบบคุณหมายถึงปลอมตัวอย่างนั้นเหรอแล้วมาโลนเขาก็ดันพลั้งปากพูดออกไปในทันทีเลยนะว่าใช่แล้วปลอมตัวไงคนขับรถของพวกมันนะบอกกับผมว่ามีคนขับรถคนใหม่สมัครเข้ามาพวกเราก็แค่ให้คนอื่นไปปลอมตัวแทนไงสบายมากและพวกเราก็รอจับไอ้ราเฟอร์ตอนที่มันไปรับยาตุ้มแก้วเกรนี่ก็แบบอ๋อผมเข้าใจแล้วคุณจะอาสาปลอมตัวเข้าไปใช่ไหมนักสืบมาโลนซึ่งก็แน่นอนครับว่าไอ้ไมโลแกนในตอนเนี้ยมันก็งานเข้าจนได้ครับไอ้ห่าตายเพราะไปแล้วสารวัตรนี่ก็แบบอวยซะเต็มที่เลยนะคุณกล้าหาญมากๆเลยมาโลนงานเนี้ย เอฟ บี ไอ จะเป็นคนคุมแต่ผมมันจะให้คุณเป็นคนนำอ้าวชิบหายแล้วกูจากนั้นพวกเขาทุกคนเนี่ยก็ได้พานักสืบมาโลนไปเตรียมตัวครับและก่อนที่นักสืบมาโลนจะเข้าไปเตรียมตัวนั้นมาโลนเขาก็ได้แอบมาปล่อยไอ้ทาลี่ออกไปนะครับซึ่งก็แน่นอนครับว่าไอ้ทาลี่เนี่ยมันก็ได้พูดทวงส่วนแบ่งของมันยกใหญ่เลยนะแต่มาในตอนเนี้ยเขาก็ไม่มีอะไรจะแบ่งหรอกใช่ไหม ถ้าจะแบ่งกันได้เนี่ยมันก็ต้องได้เพชรมาก่อนสิเว้ยและในขณะที่นักสืบมาโลนกำลังเตรียมตัวอยู่นั้นเจ้าหน้าที่เกร เอฟ บี ไอ เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาทบทวนแผนการกับนักสืบมาโลนนะครับคุณฟังผมให้ดีนะมาโลนผมต้องการให้คุณทำให้พวกมันคิดว่าคุณคือพวกค้ายาตัวจริงให้ได้ฉะนั้นกิริยาคำพูดและท่าทางของคุณเนี่ยมันจะต้องเหมือนกับอาชญากรให้มากที่สุดและอีกอย่างคนขับรถคนใหม่ของพวกมันก็เป็นคนลาวด้วยฉะนั้นคุณจะต้องพูดภาษาลาวให้ชัดเจนเข้าใจไหมไอ้พวกอาชญากรเนี่ยพวกมันชอบพูดคำแสลงคำผวนและคำหยาบโดยเฉพาะเวลาที่พวกมันพูดถึงตำรวจและเจ้าหน้าที่ของทางรัฐบาลมาโลนเนี่ยมันก็แบบอ๋อจังเช่นหุบปากไปเลยซุ่มตำรวจชีขาอ่านั่นแหละนั่นแหละใช้ได้เลยปัญญานิ่มซุ่มสมองเป็ดบอกว่าได้แล้วพอแล้ว
ซุ่ม
และในขณะที่นักสืบมาโลนและทีมงานกำลังจะนำเฮโรอีนเข้าไปหาเจลาเฟโลไอ้ดีคอนตัวแสบที่มันดักรออยู่นั้นดีคอนเนี่ยมันก็ได้สะกดรอยตามรถของมาโลนไปด้วยครับและพอมาโลนและทีมงานมาถึงที่จุดนัดกันแล้วเนี่ยนะครับมาโลนเนี่ยเขาก็ได้ใช้จังหวะตรงนี้เดินเข้าไปเอาเพชรที่อยู่หลังรถในทันทีเลยแล้วอยู่ๆไอ้ทารี่ตัวเหม็นเนี่ยมันก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับเฮ้ยนั่นเพชรใช่ไหมโลแกนดีเลยงั้นพวกเรารีบหนีกันเถอะพวกเราจะได้แบ่งกันไงไมเนี่ยมันก็แบบมึงจะบ้าเหรอตอนเนี้ยทาง เอฟ บี ไอ พวกเขาดักเอาไว้หมดแล้วไม่มีทางหนีแล้วเว้ยแล้วจู่ๆไอ้ดีคอนเนี่ยมันก็ได้โผล่เข้ามาอีกคนครับแล้วก็ได้ใช้ปืนเนี่ยจี้ชิงเพชรจากไมค์มาในทันทีเลยนะแต่ว่าดีคอนกับทุกคนเนี่ยก็ยังหนีไปไหนกันไม่ได้หรอกนะครับเพราะว่าคนของเจลาเฟโลเนี่ยเขาก็ได้ใช้เครนขนาดยักษ์ยกรถคันนี้เข้ามาที่จุดนัดพบและพอทุกคนบนรถเข้ามาถึงที่จุดนัดกันแล้วเนี่ยนะครับไมโลแกนของพวกเราเนี่ยเขาก็ได้ทำทีแสดงเป็นคนขนยาเสมือนเลยนะแต่ว่ามาเฟียคนเนี้ยเขาก็ยังไม่ปักใจเชื่อในสิ่งที่ตนเห็นหรอกนะครับเพราะว่าเจลาเฟโลคนเนี้ยเขาก็ยังรู้สึกว่าไอ้ไมโลแกนคนเนี้ยมันยังมีกลิ่นของตำรวจอยู่ซึ่งก็แน่นอนครับว่าไอ้ดีคอนเนี่ยมันก็ยืนยันกับลาเฟอร์ไปนะว่าตรงเนี้ยมันคือแผนการไอ้ไมคนเนี้ยมันเป็นตำรวจไมเนี่ยก็แบบโต้แย้งใหญ่เลยล่ะครับตำรวจบ้านมึงสิหล่อขนาดนี้มันโกหกอย่าไปเชื่อมันแล้วลาเฟอร์เนี่ยเขาก็ได้ให้ไมพิสูจน์ครับโดยการบอกให้ไมเนี่ยยิงไอ้คนที่มันโกหกคนนี้เดี๋ยวนี้ซึ่งก็แน่นอนครับว่าไมเนี่ยเขาก็ไม่ลังเลครับไมเนี่ยเขาได้ยิงใส่ดีคอนเข้าไปที่แขนในทันทีเลยแต่ลาเฟอร์เนี่ยเขาก็ยังไม่พอใจครับไม่แกจะต้องฆ่ามันถ้าแกบริสุทธิ์ใจจริงๆแล้วล่ะก็แกจะต้องฆ่ามันเดี๋ยวนี้และในขณะที่ไมกำลังจะแย่ทาง เอฟ บี ไอ ที่แอบซุ่มดูอยู่นั้นพวกเขาเนี่ยก็ได้พากันบุกเข้ามาจับกลุ่มแก๊งค้ายาตรงนี้กันในทันทีเลยและหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างได้สงบลงและตำรวจจับแก๊งค้ายากลุ่มนี้เอาไว้ได้ไอ้ไมโลแกนเนี่ยเขาก็ได้ขึ้นมาบนรถของดีคอนเพื่อหวังจะชิงเพชรเม็ดโตกลับคืนมาครับซึ่งไอ้ดีคอนเนี่ยมันก็ได้ใช้รถหุ้มเหล็กคันนี้ขับฝ่าด่านพรมแดนออกไปอย่างไม่ลังเลเลยไมเนี่ยก็แบบบอกกับทีมงานไปนะรีบไปตามจับมันสิวะมันจะหนีไปแล้วเห็นไหมนั่นแต่ทาง เอฟ บี ไอ เนี่ยพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับพวกเราไม่มีอำนาจนะมาโลนเราข้ามพรมแดนเม็กซิโกเข้าไปไม่ได้ไมที่อยากจะได้เพชรคืนจากดีคอนเอามากๆเนี่ยไมเนี่ยเขาก็ไม่ฟังหาเหวอะไรแล้วครับไมเนี่ยเขาได้ตัดสินใจซิ่งรถข้ามพรมแดนตามไอ้ดีคอนไปในทันทีเลยและพอไมตามมาจัดการกับรถของดีคอนจนเสียหลักลงไปแล้วพอดีคอนคลานออกมาจากรถไมเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาต่อรองกับไอ้ดีคอนยกใหญ่เลยนะว่าถ้าแกไม่ยอมส่งเพชรคืนมาให้กับฉันแล้วล่ะก็ฉันรับรองได้เลยว่าแกจะต้องเข้าไปกินข้าวแดงในคุกเม็กซิโกตลอดชีวิตของแกอย่างแน่นอนและพอไมพูดต่อรองไปพูดต่อรองมาไอ้ดีคอนตัวแสบเนี่ยมันก็ได้ใจอ่อนยอมคืนเพชรเม็ดโตให้กับไมไปครับและหลังจากที่ไมชิงเพชรจากดีคอนพร้อมกับใส่กุญแจมือไอ้ดีคอนเอาไว้ ไอ้ดีคอนเนี่ยมันก็ได้ใช้จังหวะที่ไมโลแกนเผลอชักปืนอีกกระบอกออกมาเพื่อหวังจะยิงไมทิ้งครับแต่ว่าไมโลแกนเนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองตายง่ายๆอยู่แล้วครับไมเนี่ยเขาได้หันไปยิงไอ้ดีคอนทิ้งและก็ได้เดินจากไปอย่างไม่ลังเลเลยและหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างมันได้สงบและจบลงไปทางสารวัตรเนี่ยแกก็ได้ใช้โอกาสตรงนี้พูดถามกับนักสืบมาโลนไปนะผมรู้หมดแล้วนะมาโลนว่าคุณเนี่ยไม่ได้มาจากเวสโควินาถึงเวลาที่คุณจะต้องบอกความจริงกับพวกเราแล้วมาโลนเนี่ยมันก็แบบตีเนียนต่อเฉยเลยครับอ๋อคือความจริงแล้วคือผมเป็นตำรวจเม็กซิกันนะครับใช่แล้วคือมันเป็นแผนซ้อนแผนซ้อนแผนแล้วก็ซ้อนแผนแล้วก็ซ้อนแผนอีกทีนึงอะครับคือผมขอโทษด้วยจริงๆนะที่ต้องหลอกพวกคุณเนี่ยแต่ที่ผมทำลงไปเนี่ยก็เพื่อประเทศชาติปุนเด้และในขณะที่ไมโลแกนกำลังจะเดินข้ามประเทศไปแบบชิวๆคาซันเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาเฉลยกับไมนะว่าตนน่ะรู้หมดแล้วว่านักสืบมาโลนที่ยืนอยู่ตรงหน้าคนเนี้ยแท้ที่จริงแล้วเขาก็คือจอมโจรไมโลแกนใช่แล้วคือผมคิดแบบโจรน่ะนะมันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามีเพชรเม็ดโตซ่อนอยู่ในสถานีตำรวจอะไฮแคนเซิลเนี่ยเขาก็ได้พูดเสริมขึ้นมาในทันทีเลยนะว่าถ้าเราจับตัวของเขาเอาไว้มันจะต้องเป็นผลงานชิ้นโบแดงของพวกเราแน่ๆเลยแต่ว่าคาสันกับแคนเซิลเนี่ยพวกเขาก็ไม่จับไมค์เข้าคุกอยู่แล้วครับและอีกอย่างไมค์ในตอนเนี้ยเขาก็ยืนอยู่นอกเขตอำนาจของทางสหรัฐอเมริกาด้วยซึ่งก็แน่นอนครับว่าไมค์เนี่ยเขาก็ดีใจยกใหญ่เลยนะเพราะรู้ว่าคาสันกับแคนเซิลเนี่ยจะไม่จับตนเข้าคุกในครั้งนี้ใช่แล้วพอผมข้ามแดนมาพวกคุณก็ไม่มีสิทธิ์ให้ตายสิผมเลยชอบกฎกฎนี้จริงๆเลยอะและหลังจากที่ไมโลแกนพูดกล่าวอำลาเพื่อนๆเสร็จแล้วไมโลแกนเนี่ยเขาก็ได้ตัดสินใจนำเพชรเม็ดนี้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ประเทศไทยครับแล้วหลังจากนั้นหนังก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยหนังเรื่องนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ